สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับ วันนี้พี่เบนซ์ก็จะมาสอนวิธีการดูลมในการเล่นว่าวในแต่ละวันและก็ในแต่ละพื้นที่นะครับผม เหมาะสำหรับ สมาร์ทโฟนเป็น Android นะครับพี่เบนซ์ใช้ Android นะครับส่วน iOS พี่เบนซ์ยังไม่เคยใช้นะครับต้องขออภัยทุกคนด้วย โอเควันนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ให้เข้าไปเปิดตำแหน่งเพื่อมีความแม่นยำนะครับ พี่เบนซ์เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่เบนซ์ก็นี่นะครับ ตอนนี้พี่เบนซ์ก็อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารเนาะ เราก็กดเข้าไปอยู่ที่รูปก้อนเมฆนะครับเลข22นะครับกดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับผม สมมุติว่าวันนี้นะครับเราจะวิ่งว่าวนะครับ จะปล่อยว่าวค้างคืนนะครับ แล้วก็เข้ามาดูตั้งแต่ บ่าย 3บ่าย 4โมงนะครับไป จนถึงวันพรุ่งนี้นะครับถึงประมาณสัก 6-7 โมงนะครับว่ามันจะมีลมหรือเปล่านะครับผม โอเคตอนนี้เป็นเวลา 11 นาฬิกานะครับ เราก็ดู เริ่มจากตอนเที่ยงนะครับหรือว่าดูตอนนี้มันก็จะบอกรายละเอียดอยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ มันก็จะบอกว่าลมเป็นลมอะไรลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วลมนะครับ ทีนี้เรามาดูแบบละเอียดยิบนะครับ เข้าไปกดเข้าไปดูที่ เวลาเที่ยงนะครับผม 12 นาฬิกา กดเข้าไปเลย ทีนี้เข้ามาแล้วนะครับผม กดเข้าไปที่ 12 นาฬิกา ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 27 องศานะ ในเวลาตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 27 นะครับแต่ว่าอุณหภูมิรู้สึกเหมือน 30 องศานะครับกดเข้ามา นี่นะครับมันก็บอกว่าเป็นแดดจัดนะครับ มีลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่า NE 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลมพัดแรงอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความชื้นเล็กน้อยนะครับเพราะว่าพี่เบนซ์ทำไมถึงดู ได้นะครับเพราะว่าพี่เบนซ์ใช้ในการดูว่าวันไหนหนาว วันไหนมีหมอกนะครับเพราะว่าต้องใช้ในการกรีดยางนะครับแต่ก่อนในช่วงหน้าฝนพี่เบนซ์ก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับ มันก็จะมี จุดน้ำค้างเท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่นะครับฐานก้อนเมฆเท่าไหร่ ก็คือบอกหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียฟิลนะครับนี่นะครับ เรียฟิลนะครับ เรียฟิลแชทนะครับ26 องศา นะครับ ทีนี้มาดู 11 โมงนะครับ ไม่ใช่ 13 นาฬิกานะครับ 13 นาฬิกา 28 องศามีลมหรือเปล่า มีลม 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือลมพัดแรงอยู่ที่ 19 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รู้สึกเหมือนว่ามันจะเบากว่าตอนนี้นะครับ นะ เอามาย้อนดูได้เลยนะครับ บ่าย 2เป็นยังไงกดเข้าไปดูเลยนะครับ เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือเหมือนกัน 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ลมพัดแรงอยู่ที่ 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรามาดูตอนประมาณ 5 โมงหรือว่า 17 นาฬิกานะครับ อุณหภูมิถือว่าโอเคเลยนะครับ 27 องศานะครับแต่ว่าลมผิดพลาดแล้วนะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็เฉียงตะวันตกอีกทีหนึ่งลม 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลมพัดแรงอยู่ที่ 13 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวิ่งได้ไหมก็วิ่งได้นะครับแต่ว่าลมมันจะเบาเกินนะครับ มาดู 18 นาฬิกา เป็นลมตะวันตกนะครับ นี่นะครับ ลมตะวันตก 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลมพัดแรงอยู่ที่ 13 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาคอื่นๆหรือว่าที่อื่นนะครับอาจจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือก็เป็นได้นะครับแต่ว่าลมมันอาจจะเป็นพายุหมุนนะครับมันจะไม่เหมือนกันในแต่ละพื้นที่นะครับผม มาดู 19 นาฬิกา 19 นาฬิกาก็เป็น ลมตะวันตก เฉียงใต้นะครับอ้าวทำไมเป็นงั้นน่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ WSW 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลมพัดแรงอยู่ที่ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เอ้าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ มาดู2ทุ่มดูนะครับ2ทุ่มเป็นลม ตะวันออกเฉียงใต้นะครับอ้าว ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ กลับไปกลับมานะครับเป็นลมพายุหมุนนะครับท้องฟ้าแจ่มใสเป็นส่วนใหญ่นะครับ มีเมฆปกคลุมอยู่ที่ 21% นะครับ ลม 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลมพัดแรงอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับประมาณนี้นะครับผม เรามาลองดูพรุ่งนี้ดูนะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เรามาดูกัน นี่นะครับพรุ่งนี้เอามาดูสักตอนประมาณตีสี่ตีสี่อยู่ที่ 19 องศานะครับความรู้สึกเหมือนอยู่ที่ 18 องศา เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลมพัดแรงอยู่ที่ 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่นะครับเป็นลมปกติในการเล่นว่าวนะครับตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่า NE นะครับ ภาษาอังกฤษ เอามาดู 7 โมงพรุ่งนี้เช้านะครับ เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ7โมงเอ้ยไม่ใช่ดิ7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลมพัดแรงอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็มาดูเป็นประจำวันดูนะครับมันจะดูได้แค่3วันนะครับความละเอียดนะครับดูได้แค่3วันถ้าเกินนั้นก็คือดูเป็นวันนะครับผมมันจะบอกเป็นวันนะครับ ดูละเอียดได้แค่3วันนะครับ สมมติว่าเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์กดเข้ามาดูเลยวันที่24นะครับกลางวัน ว่า โอ้โหอุณหภูมิสูง32องศานะครับ เป็นลม เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับผม ลมตะวันออกเฉียงใต้6กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลมกระโชก17กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มาดูกลางคืนครับผม เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกันครับ6กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลมกระโชก17กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเป็นลมกระโชกนี้มันจะมีเป็นบางช่วงบางตอนนะครับไม่ใช่มีว่าตลอดทั้งวันไม่ใช่นะครับ มันจะมีแค่บางช่วงบางตอนนะครับ ถ้าลมพัดแรงก็คือเหมาะที่สำหรับ การเล่นว่าวนะครับถ้าลมกระโชกนี้ก็เหมาะเหมือนกันแต่ว่ามันจะอาจจะไม่ค้างคืนนะครับ แต่ถ้าเราจะวิ่งนะครับ แนะนำว่าเป็นว่าวปีกอ่อนดีกว่านะครับมันจะอยู่ง่ายนะครับ สมมติว่าเราปล่อยไว้เรียบร้อยแล้วมันว่าวมันอยู่บนฟ้าใช่ไหมแต่ทีนี้ลมมันเปลี่ยนทิศนะครับมันอาจจะหมุนไปตามลมนั่นแหละนะครับ แต่มันอาจจะเจอต้นไม้บังไว้หรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนไปผูกไว้ตรงไหนที่โล่งแจ้งหรือเปล่าหรือว่า ท้ายสวนหรือว่าหัวบ้านนะก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน สำหรับใครที่ชอบนะครับผมกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่เบนซ์จะมาทำคลิปอะไรให้ดูกันอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ